สวัสดีจ้าพี่น้อง พอทุนแฟมิลี่ฟาร์มไก่จ้า เช้านี่กับบรรยากาศครึมๆฝนตกพี่น้องมึงนะ มาอีกแล้วอาทิตย์นี้ฝนมาอีกแล้ว ไก่พามาชม อัปเดต ป่าบักทั่วดินคือเก่าละจ้าพี่น้องบ่ได้มาโดนแล้วมึงเนี่ยใหญ่ งามคักเนาะพี่น้องมึงเนี่ย งามงามจะได้ใส่บุญข้าวสากอยู่ดอกจ้า อันนี้ก็สวนบักม่วงละจ้าเนี่ยสวนบักม่วงที่ช่วง ไอ้ต้อยบักม่วงมาหันละนี่จ้าป้าบักม่วง ที่ฟาร์มของเฮาฟาร์ม สวนมะม่วงเดี๋ยวพามาเมืองอัน บักม่วงที่เพิ่นตัดออกแล้วหน้าเพิ่นตอนใหม่ แล้วก็มีปลาข้าวโพดหน่อยกำลังปลูกใหม่จ้าสวนนี่ สวนปลาข้าวโพดหน่อยพี่น้องพาพี่น้องมาอัปเดตแดเนียลครับสวัสดีครับนะครับ
สวัสดีครับพี่น้อง
หันหน้ามาเมืองกันในพี่น้องบ่เห็นเอาสวัสดีไหม
พี่น้อง
สวัสดีครับ
มินี่จีมาปลูก
มาเมืองข้าวโพด
มันเป็นกระโบด
น้องโจสวัสดีครับไป แกทานเมียน้ำจ้า แกทานกลับบ้านน้ำจ้าพ่อกับแม่เผาอยู่เตาก็เลยเอากลับบ้านน้ำไปที่นี่ไก่พามาเมืองข้าวโพด ข้าวโพดย่ายกับแม่ปลูกไว้ เป็นไร่เพิ่นได้เนี่ยจ้า หลายเติบอยู่พี่น้อง อันนี้บักม่วงมาเมืองบักม่วงบักม่วงไอ้ที่เฮาไอ้ ตอนจ้าบักม่วงตอน นี่แหละจ้า ตอนติดแล้ว แถวนี่รอบๆผู้นี่รอบๆนี่เบิดนี่ อำเภอหนองบัวซ้อนี่ก็ส่วนมากก็จะมี ป่าบักม่วงเป็นหลักจ้าเฮ็ดสวนบักม่วงเป็นหลักเลยจ้าอยู่นี่ แถวบ้านพวกไก่ตำบลกุนหมากไฟนี่จ้ารายได้ก็เจ้าก็แต่ละปีก็จากบักม่วงนี่แหละจ้าพี่น้อง ย่ามเบิดบักม่วงก็บางหมองเพิ่นก็มียางกรีด จักหน่อยก็ สิ้นปีนี้ก็ได้เก็บสะเดาขายแล้วจ้าพี่น้องสะเดาหวานสะเดาดอ สะเดาส่งตลาดกัน แล้วก็พา ไปเมืองข้าวโพด หญ้าย้ายมาเอาหญ้าอยู่ บักม่วงทาบกิ่ง ตอนละ ติดละ ฟังที่เดียวเห็นอยู่นั่นเขียวๆนั่นการ <coughs> ปลูกไอ้ต้นบักทั่วดินแล้วจ้าพี่น้อง แซม แซมกับอีดิ่ง ตาบักทั่วดินเบิดเลยได้นี่จ้าเขียวๆเนี่ย คลิปนี้ก็ไม่มีหยังหลายพาพี่น้องมาอัปเดตข้าวโพดกับบักทั่วดินจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพอทุนแฟมิลี่ฟาร์มเนี่ยด้วยจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีครับแม่ลูก
จ้า
นั่งเดี๋ยวเนี่ย
โดยรับ มาปลูกกระโปด